กูก็พูดอยู่ทั้งรายการว่ากูฟังมาพระอาจารย์ว่าอย่างนี้
โพสต์แล้วมันไกลมากนะ
ผู้หญิงว่าอย่างนี้เขาว่าอย่างนี้กูก็พูดมาถ่ายทอดให้ฟัง
พี่เดี๋ยว ให้
กูงง
พี่สา
กูก็พูดอยู่ว่ากูมาทุกวันนี้เพื่อกูมาเล่าให้ฟังว่าสิ่งที่กูรู้มาจากพระอาจารย์คึกฤทธิ์คืออะไร ก็ถามกูอะรายการถามกูเองว่ากูรู้อะไรบ้างที่มาเชิญกูออกเนี่ยกูรู้อะไรบ้างมาเล่าให้ฟังในรายการหน่อย
เส้นที่
อ่ะกูก็มาตามนโยบายของรายการว่ากูรู้อะไรบ้างรู้มากรู้น้อยแค่ไหน รู้อะไรอ่ะกูรู้มาแบบนี้กูก็เล่าให้ฟังแบบนี้อ่ะมึงใช้กูละก็มันคนละมุมอ่ะ มุมฝั่งที่เขาโจทย์เขาก็รู้มุมหนึ่งฝั่งมุมคน
ถูกไหม
ที่ถูกโจทย์ก็มุมหนึ่งมันคนละมุมอ่ะมึงจะให้มันเหมือนกันได้ไงเหมือนกันมันก็ไม่ต้องมีหลายมุมดิมันก็เอาคนเดียวมาเลยจบ มันก็ต้องเป็นการโต้แย้งกันดิคนหนึ่งโดนกล่าวหาอีกคนหนึ่งก็ต้องแก้ข้อกล่าวหามึงใช้เหมือนกันได้ยังไงอ๋อพอเวลาแก้ข้อกล่าวหาใช่ยอมรับ ใช่ถูกต้องที่เขาพูดมาก็จบแล้วมึงจะไปออกรายการน้ำหอกอะไรอ่ะก็รับสารภาพไปเลยสิ ก็ที่มันคาราคาทาแล้วก็เชิญกูไปเพราะว่ามันไม่เหมือนกันนี่ไงมันคนละเรื่องนี่ไงก็เลยมันก็ต้องตอบแตกต่างกันสิ ใช่หรือเปล่า กูงง คนมันไม่แยกแยะกันไปใหญ่แล้ว กูก็ย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าถ้าพระอาจารย์ผิดก็ปล่อยให้พระอาจารย์ผิดไปมันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกู กูไม่ได้ออกมาปกป้องพระอาจารย์กูแค่ออกมาเล่าให้ฟังว่าที่กูรู้มาคือเรื่องอะไรก็เรื่องมันเป็นแบบนี้ ตอนหลังก็ไม่ต้องเชิญกูถ้าจะด่ากูขนาดเนี้ย ก็ไปเอาคนอื่นมาออกสิ ไปเชิญวัดที่เขามาไหมล่ะ ไม่มาก็เป็นกูนี่ไงมา กูก็มาเล่าให้ฟังกูก็บอกว่ากูเล่าให้ฟัง พระอาจารย์เล่าแบบนี้กูพูดตลอดพระอาจารย์เล่าแบบนี้พระอาจารย์ว่าพระอาจารย์ว่ากูก็เล่าให้ฟังอย่างนี้กูไม่รู้เอง แล้วกูก็บอกว่าอย่านะอย่าไปยึดที่ตัวบุคคลนะให้ยึดที่พระธรรม มึงก็ไม่วายจะยึดกันที่บุคคล เขาจะเลวเขาจะชั่วมันเกี่ยวอะไรกับมึง พระอาจารย์คึกฤทธิ์จะสมมติถ้าท่านเลวท่านชั่วจริงก็ไม่เกี่ยวอะไรกับกูอยู่ดี เพราะกูศึกษาพระธรรมจากท่าน และพระธรรมนั้นเป็นพระธรรมใครล่ะพระธรรมพุทธเจ้า แล้วจะไปกลัวอะไรอ่ะ ความจริงจะทนต่อการเพ่งพิสูจน์ถ้าท่านพิสูจน์ตัวเองไม่ได้ท่านก็แพ้ไปก็แค่นั้นเอง ก็ลาสิกขาลาเพศออกไปอาบัติปาราชิกไปต้องอาบัติไปอะไรก็ว่ากันไปถ้ามีปัญหาเรื่องเส้นทางการเงินมีการโยกย้ายเงินมีการฉ้อโกงเงินมีการลักทรัพย์กันจริง เอาสิทำกันเลย จะไปกลัวอะไรอ่ะ กูบอกแล้วกาลเวลาเป็นการทนต่อการเพ่งพิสูจน์แล้วที่กูกำลังเผชิญอยู่กูรับได้กูไม่โกรธไม่เกลียดไม่อาฆาตพยาบาทมากแล้วกูเฉยๆ กูไม่นอยไม่เสียใจเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่ามันเป็นวิบากที่กูต้องรับ มันเป็นวิบากกูทำวิบากแบบนี้มากูเดินกูเนี่ยคิดในใจนะ ตลอดทั้งคืนว่าตั้งแต่รายการโหนกระแสโทรมากูพิจารณาในใจเลย กูจะเจอวิบากไหมครั้งนี้กูคิดจริงๆนะ เมื่อคืนเนี่ยกูนั่งภาวนาพิจารณาธรรมเรื่องเนี้ยอยู่ประมาณสัก2 ชั่วโมงได้อะ แล้วกูก็นั่งพิจารณาพิจารณาพิจารณาใคร่ครวญว่า ครั้งเนี้ยกูจะได้รับวิบากกรรมแน่กูคิดอยู่แล้วว่ายังไงกูต้องโดนไม่รอด กูก็พิจารณาตัวเองแล้วว่ากูจะออกมาพูดดีไหม กูจะเอายังไงดี เพราะพูดเนี่ยกูโดนแน่เพราะว่ากูเห็นประสบการณ์มาเยอะแยะใครมาปกป้องอะไรอย่างเงี้ยโดนเท่านั้นแหละ กูเห็นทัวร์ลงมาหลายคนแล้วโดนทัวร์ลงคุณกิ๊กว่าคุณกิ๊ก มยุรินทร์ ก็ทัวร์ลง ทั้งที่มาพูดหิวใจไม่ได้พูดปกป้องใครด้วยซ้ำก็ยังโดนทัวร์ลงเต็ม กูก็เลยต้องมานั่งคิดตัวเองว่าเนี่ยครั้งเนี้ยกูกำลังจะโดนวิบากแล้ว กูจะทำยังไงกับมัน แล้วกูจะหลีกเลี่ยงวิบากได้ไหมกูคิดในใจแล้วกูโดนวิบากครั้งนี้แน่แต่สุดท้ายแล้วมันไม่มีใครหนีวิบากตัวเองได้ แล้วเราสร้างเหตุผลย่อมตามมาทั้งที่กูไม่ใช่คนผิดด้วยนะ กูแค่พูดอ่ะกูไม่ได้ทั้งกรรมอะไรเลยเพราะนั้น กูก็เลยนั่งพิจารณา ถ้าทำกรรมไว้ ยังไงกูก็ต้องรับ ถ้าไม่ทำกรรม ยังไงกูก็ต้องไม่รับพิจารณาตามธรรม วิธีง่ายๆกูเดินเข้าไปหามันเลยเดี๋ยวกรรมมันส่งผลก็ปล่อยไปตามวาระของมันเอง กูก็แค่รับไปตามความเป็นจริงแต่ในเมื่อกูไม่ผิด วันหนึ่งวิบากกรรมนี้กูใช้จนหมดเดี๋ยวมันก็จะดับไป แต่เจตนาดีที่กูทำคือเพื่อต้องการให้คนรู้ความจริงอีกฝั่งหนึ่ง จะจริงไม่จริงไม่รู้แต่กูรู้มาอย่างนี้เจตนากูดี ถ้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์สมมุติโดนใส่ร้ายจริง ถือว่ากูได้ทำหน้าที่ตอบแทนบุญคุณพระอาจารย์คึกฤทธิ์ในฐานะเป็นผู้มีอุปการะคุณต่อกูมากกูก็ได้ทำหน้าที่ในการตอบแทนบุญคุณท่านในครั้งนี้ หลังจากนี้ท่านจะชั่วก็ถือว่ากูกับท่านไม่มีอะไรจากขาดจากกันกูจะถ้าท่านชั่วและท่านผิดจริงกูจะด่าท่านได้เต็มที่เพราะอะไรถือว่ากูได้ตอบแทนท่านในวันนี้แล้วกูไม่ใช่คนอกตัญญู เพราะกูถือว่ากูตอบแทนและการตอบแทนครั้งนี้เป็นการตอบแทนต่อผู้มีอุปการะคุณของกูในครั้งนี้กูจะได้พูดได้เต็มที่ฉะได้เต็มที่ เหมือนโจโฉอ่ะเคยเป็นหนี้บุญคุณกับกวนอูไว้อ่ะ แล้วครั้งนั้นอ่ะไอ้กวนอูเป็นหนี้บุญคุณกับโจโฉไว้กวนอูเนี่ยยอมปล่อยโจโฉอ่ะปล่อยชีวิตโจโฉไปครั้งหนึ่ง ไม่ยอมทั้งที่ฆ่าโจโฉในตอนนั้นเพราะโจโฉทัพแตกเรือแล้วเรือตอนทัพเรือแตกอ่ะ นั่นน่ะ แล้ว กวนอูเนี่ยสามารถฆ่าโจโฉได้แต่ไว้ชีวิตโจโฉเพราะอะไรเห็นแก่บุญคุณที่โจโฉเนี่ยเคยช่วยกวนอูไว้ เลยตัดสินใจ ไว้ชีวิตกวนอูไว้ชีวิตโจโฉทั้งที่รู้อยู่แล้วว่าโจโฉจะไปเป็นดาบสองคมต่อไปในข้างหน้าแต่เป็นการตอบแทนและสุดท้ายวันหนึ่งกวนอูก็ตายเพราะโจโฉ แต่ถือว่าได้ตอบแทนบุญคุณแล้วนั่นคือคุณธรรมของกวนอู เขาถึงได้รับการโจษจันคุณธรรมจริยธรรมของตนมาถึงทุกวันนี้ได้แต่งตั้งเป็นเทพเจ้านะ ได้รับผลของการกระทำของตัวเองแต่เขาก็ได้ดีมาตลอดกวนอูอ่ะ เพราะฉะนั้นถ้ากูจะจัดการเรื่องนี้นี่คือถือว่ากูได้ทำหน้าที่ของความเป็นลูกศิษย์แล้วที่มีอุปการะคุณต่อกูที่ในการที่วันหนึ่งท่านเคยสั่งสอนและเราได้เข้าใจธรรมะก็ผ่านจากพุทธวจนะที่ท่านเป็นคนเผยแพร่ จนกูมาศึกษาต่อยอดต่อฐานของตัวกูเองได้ก็ท่านเป็นจุดเริ่มต้นจุดชนวน เพราะฉะนั้นวันนี้กูไม่ได้ออกมาปกป้องท่าน แต่กูทำหน้าที่ในการถ่ายทอดสิ่งที่ท่านเล่าให้กูฟังเพราะไม่มีใครถ่ายทอด อาจจะไม่กล้าหรืออะไรก็แล้วแต่ไม่กล้าพูดไม่แต่กูในฐานะที่ท่านเป็นคุณูปการกูกล้าถ่ายทอด ทัวร์จะลงกูไม่เป็นไร ใครจะเกลียดกูไม่เป็นไรเพราะถือว่ากูได้ทำทุกอย่างโดยเจตนาดีกูได้ทำการสร้าง เจตนาดีกูได้ทำการสร้าง เจตนาดีกูได้ทำการสร้างกุศลไว้ในครั้งนี้แล้ว กุศลได้เกิดแล้วในครั้งนี้ ต่อการมีเจตนาต่อครูบาอาจารย์ของตนก็จบ ถือว่ากูได้ทำหน้าที่แล้ว ถ้าวันหนึ่งท่านชั่วแล้ววันหนึ่งคนจะมาแห่กูอีกก็ถือว่าวิบากกรรมกูยังใช้ไม่หมด กูก็ต้องก้มหน้ารับกรรมตัวนั้นต่อไปจนกว่ากรรมตัวนั้นจะให้ผลจนหมดหลังจากนั้นกูก็ไปรับผลดีต่อไป กูยอมรับได้กูไม่ทุกข์ร้อนใจอะไรกูจะกินอิ่มนอนหลับตามปกติกูจะภาวนาโดยไม่ฟุ้งซ่านเหมือนเดิม เพราะอะไรเพราะกูยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริง คำถามคือพวกมึงล่ะยอมรับทุกอย่างไปตามความเป็นจริงได้ไหม แต่กูยอมรับได้ จะเป็นไปในทิศทางไหนกูก็ยอมรับไปตามความเป็นจริง วันหน้าพระอาจารย์คึกฤทธิ์จะพ้นมลทินกูอนุโมทนาสาธุกับสิ่งที่ท่านพ้นมลทินเป็นคุณูปการเป็นกุศลกรรมที่ท่านทำของท่านมา ท่านจะแก้ข้อกล่าวหาจะแก้ข้ออะไรต่างๆนานาได้ทั้งหมด แต่และสุดท้ายแล้วมันไม่มีอะไรเป็นจริงพระอาจารย์คึกฤทธิ์โกหกพระอาจารย์คึกฤทธิ์ทำไม่ถูกต้องพระอาจารย์คึกฤทธิ์บิดเบือนความจริงก็ต้องยอมรับตามนั้น สัตว์โลกเป็นไปตามกรรมมึงใครทำกรรมใดไว้ย่อมได้รับผลของกรรมนั้น จะดีจะเลวจะชั่ววันนี้กูไม่ได้รับวิบากเรื่องนี้แต่ถ้ากูทำวิบากมาวันนี้กูไม่พูดกับกูไม่โดนทัวร์ลงอันนี้วันหน้ากูก็ต้องไปโดนทัวร์ลงเรื่องอื่นอยู่ดีหลีกเลี่ยงไม่ได้ ทัวร์ก็คือทัวร์มึง มันลงตามพฤติกรรมเมื่อก่อนมีคนชนชอบตอนหลังมาทัวร์เริ่มลงตอนหลังบอกว่าทำไมอันนี้กูดูอันอื่นดูฉลาดทำไมอันนี้ดูโง่ กูไม่ได้โง่ และกูก็ไม่ได้เชื่อทั้งหมดที่พระอาจารย์พูด แต่กูพูดทั้งหมดที่พระอาจารย์พูดให้ฟังแต่กูก็พูดเสมอว่ากูไม่ได้เชื่อ และกูพูดในรายการด้วยซ้ำว่าคนชั่วเวลามันพูดอะไรอ่ะมันพูดไม่หมดหรอกมันพูดไม่จริงหรอกแต่ถือว่ากูถ่ายทอดสิ่งที่ท่านบอกเพราะไม่มีใครบอก แค่นั้นเอง ใครจะเชื่อก็เชื่อพิจารณาญาณวิจารณญาณเอาเอง ทุกคนต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟัง พิจารณาเอาเองเลย ต้องพิจารณาเอง ผู้ฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญา สุดสูสังละพเตปัญญัง ฟังด้วยดีย่อม แค่นั้นเลย เพราะฉะนั้นใครฟังด้วยดีย่อมได้ปัญญาจ้ะ
โรงเรียนอะไรนะ
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ
โอ้ใช่ไหมครับ
ลองแล้วนะเศรษฐบุตรเราจะรับ
โอ้นี่คืออะไร อ๋อถ่านไม้อันไหนจริงไม่จริงกูก็ไม่รู้อ่ะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอย่างอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกอย่างกูจะรู้ได้ไงของใครจริงของใครปลอม กูไม่รู้หรอก ทัวร์ลงก็ลงไปเถอะ กูบอกแล้วกูไม่เคยกลัวทัวร์สิ่งที่กูทำเนี่ยกูพิจารณาใคร่ครวญอย่างดีแล้ว แล้วกูพร้อมจะรับผลมันเสมอก็อย่างที่กูเล่าให้ฟังว่ากูพิจารณาแล้วพิจารณาอีกว่า จะไปดีไม่ไปดี กูไปกูไม่ได้หิวแสงกูไม่ได้อยากได้แสงไปแล้วกูรู้ตัวอยู่แล้วว่ายังไงก็ต้องโดนดราม่าเพราะมันมีดราม่ามาตลอดมึงก็เห็นอยู่ ใครปกป้องอะไรนิดนึงที่กระแสสังคมมันไปในทางเดียวกันยังไงก็ต้องโดน กูก็ยินดีต่อการโดนวิบากก็รับไปแค่นั้นเองคนเรามันมีวิบากเป็นที่ตั้ง วิบากแห่งกรรม เขาปิดประตูให้เราหรือเปล่า อ๋อเดี๋ยวปัดลง อยู่เฉยๆก็ได้ไงอยู่เฉยๆไม่ได้จ้า กูมึงจำไว้นะกูเนี่ยจะโดนทั้งขึ้นทั้งล่อง ถ้ากูอยู่เฉยๆ คนก็จะบอกว่าเอาไหนว่าเป็นลูกศิษย์ ขนาดกูนั่งของกูดีๆนะเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับกูเลยเวลาคนแฉยังแขวะมาหากู อาจารย์ของ อะไรนะอาจารย์ของฆราวาสสอนธรรมชื่อดัง พอเวลารู้ว่าเป็นกูมาแล้วนักข่าวมาแล้ว แล้วมึงใช้กูเฉยยังไงอะ พอเวลารู้ว่าเป็นลูกศิษย์เขาจะแล้วกูก็ชื่อดังไงแล้วถ้าไม่ให้กูตอบกูจะตอบยังไงอะ กูโดนทั้งขึ้นทั้งล่องคนก็ตั้งประเด็น คนดังนั่งเคลียร์เนี่ยกูยังไม่ได้สัมภาษณ์เลยคนดังนั่งเคลียร์มาแล้ว ให้กูไปออกรายการโหนกระแสมาแล้วทุกคนวิ่งมาหากูหมดอะจะให้ทำยังไงอะ แล้วบอกว่าอ้าว พอสมมติ วันที่พระอาจารย์สมมตินะพระอาจารย์ไม่ผิด มึงว่าใครโดน วันที่พระอาจารย์ ไม่ โดนกลั่นแกล้งมึงไม่ออกมาเลยไอ้สันดานเป็นอาจารย์เป็นลูกศิษย์ภาษาหาอะไร มึงไม่คิดจะปกป้องครูบาอาจารย์มึงเลยเหรอ ต้องให้ครูบาอาจารย์เผชิญอยู่คนเดียวมึงก็เป็นคนดังไม่คิดจะปกจะป้องเลยเหรอปล่อยให้ท่านเผชิญคนเดียวอ่ะ กูทำยังไง แล้ววันที่พระอาจารย์คึกฤทธิ์ผิดเป็นยังไงล่ะโง่ดีนักออกตัวแรงแบกจนหลังแอ่นหลังหักสมน้ำหน้าเป็นยังไงล่ะมองคนผิด กูเตือนแล้วไม่ฟังเห็นไหม ไม่ว่าจะตรงไหนกูยืนจุดไหนกูก็โดน เพราะฉะนั้นแล้วสุดท้ายถ้ายังไงกูก็จะโดนอยู่แล้ว ดีที่สุดคืออะไรงั้นกูปกป้องเอ้ยไม่ใช่กูปกป้องงั้นกูพูดในฐานะที่กูเป็นลูกศิษย์เพื่อตอบแทนบุญคุณอาจารย์ดีกว่าไหม แล้วหลังจากนั้นกูจะโดนแล้วถ้าจะเสียถือว่ากูได้ตอบแทนแล้วหลังจากนั้นกูจะด่าฉ่ำกูจะแสดงความเห็นฉ่ำ กูจะพูดตามธรรมฉ่ำว่าอะไรยังไงที่มาที่ไปเป็นยังไง อย่างน้อยที่สุดกูจะสามารถ ตอบแทนได้จบหมดจดไปอะไรไปก็ว่ากันไป กูจะได้ทุกอย่างกูจะได้พูดได้อย่างถูกต้องพูดได้อย่างคล่องปากว่าไม่มีอะไรติดค้างถือว่ากูได้ช่วยเหลือตรงนี้เรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นการที่กูทำตรงนี้กูก็ มีเจตนาดีอยู่แล้วแต่เจตนาเนื้อคือว่าถ้ากูทำทุกอย่างเต็มที่แล้ว ช่วยเหลือในการบอกสิ่งที่ท่านต้องการบอกกับสังคมท่านต้องการบอกกับสังคมแบบนี้กูเป็นกระบอกเสียงให้กูจะบอกให้ว่าท่านเล่ามาแบบนี้แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับกูนะ ท่านเล่ามาแบบนี้กูบอก ถึงเวลากูบอกเสร็จปุ๊บกูบอกว่ายังไง เมื่อท่านผิดจริงวันนั้นแหละเจอกูแน่ เพราะอะไรเพราะถือว่ากูได้ตอบแทนอุปการะคุณท่านแล้ว ทำแค่นี้เลยจบ แล้ววันนั้นจะไม่รู้สึกติดค้างใครก็ด่าอะไรกูไม่ได้ด้วยเพราะถือว่ากูได้ทำหน้าที่ลูกศิษย์ใครก็ด่ากูไม่ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะมาด่ากูว่าอีนี่ล้มล้างอาจารย์ตนเองปกป้องคนผิดช่วยคนชั่วกูไม่ได้ช่วย กูแค่เล่าในมุมหนึ่งให้ฟัง ว่ามุมนี้มันเป็นแบบนี้มุมนี้มันเป็นแบบนี้มุมนี้มันเป็นแบบนั้น กูเล่าอีกมุมหนึ่ง พวกมึงฟังกันมุมเดียวอ่ะมึงไม่ฟังอีกมุมหนึ่งอ่ะ มึงโจมตีอยู่ฝ่ายเดียวแต่อีกฝ่ายหนึ่งไม่ออกมาพูดอะไรเลยพอเวลาพูดมึงก็หาว่าตอแหลไม่เชื่อหรอก มึงก็ต้องฟังทั้งสองฝ่าย ยกเว้นซะว่าสุดท้ายเอกสารหลักฐานทุกอย่างมันเดินไปสู่จุดล่มจมล้มเหลว นั่นแหละมึงด่าให้ซัดให้เต็มมึงฉาเอาให้ฉ่ำ มึงจะโจมตีมึงจะด่ามึงจะรู้คุยมึงจะเอาเลย เอาให้เต็มที่ ถ้ามันพิสูจน์ออกมาแล้วอะ ว่าใครเป็นคนตอแหลตอนนี้มันมีสองฝ่ายแหละมันต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตอแหลถูกต้องไหมล่ะ คำถามคือฝ่ายไหนตอแหล ใครรู้มึงรู้ไหมล่ะไม่รู้กูรู้ไหมกูก็ไม่รู้กูก็ไม่ได้ไปสัมผัสกับเองกับผู้หญิงคนนั้น พวกมึงก็ไม่ได้ไปสัมผัสเองกับผู้หญิงคนนั้น กูได้สัมผัสกับพระอาจารย์คึกฤทธิ์ คนที่โจทย์เขาได้สัมผัสกับผู้หญิงคนนั้น ต่างคนต่างฝ่ายต่างคนต่างเล่าความดีของตัวเองเล่าความชั่วของคนอื่น นั่นเป็นพฤติกรรมและนิสัยของคนพูดแต่ความชั่วชาวบ้านแต่ไม่พูดความชั่วตัวเอง โอเคไหม วิต่อค่อยๆเปิดเราดูคนออกมาดิ้นไงอาจารย์ก็ไม่เป็นไร ก็ว่ากันไปตามเอกสารหลักฐานไงใครจะดิ้นปล่อยดิ้นไปเลย มึงแสดงท่าแท้ออกมาใครเป็นแบบไหนเดี๋ยวมันจะมีมันก็มีอยู่แค่สองฝ่าย ไม่ฝ่ายพระอาจารย์คึกฤทธิ์ก็ฝ่ายผู้หญิงที่เยอรมันมันมีอยู่แค่สองฝ่ายเท่านั้นไม่มีฝ่ายอื่น แค่นั้นเลยง่ายๆเพราะฉะนั้นฝ่ายไหนแพ้ คนนั้นก็รับผลของการกระทำ รับการวิพากษ์วิจารณ์รับการด่ารับการเกลียด แต่ฝ่ายไหนชนะก็ได้รับชื่อเสียงเยินยอสรรเสริญไป แค่นั้นเอง มันมีแค่นี้สังคมเราต้องการแค่นี้สังคมเราต้องการคนแพ้สังคมเราต้องการคนชนะ สังคมเราต้องการความชัดเจนสังคมเราไม่ได้ต้องการอะไรที่มันกำกวมกึ้มก้ำกึ่ง ไม่ได้ต้องการคนดังมาวิพากษ์วิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์เสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ได้ประโยชน์หาอะไรสุดท้ายก็มานั่งเถียงกันด่ากันต่อว่ากันรังเกียจเดียดฉันกันหาว่าคนนั้นแบกคนนี้แบกทั้งที่พวกมึงไม่มีใครรู้จริงสักคน ใครกล้าพูดบ้างว่าตัวเองรู้จริง ใครกล้าชี้จริงๆโดยมีหลักฐานชัดเจนได้บ้างว่าเขาผิดนอกจากมึงฟังเขามาว่าเขาผิด พวกมึงก็ฟังเขามาเท่านั้นอ่ะมึงก็ฟังคนนั้นชี้คนนี้แฉแล้วก็บอกว่าไอ้คนเนี้ยผิดไอ้คนนั้นถูกทั้งที่มึงไม่เคยเห็นหลักฐานมึงเคยเห็นหลักฐานแบบกูไหมล่ะ แต่กูเห็นหลักฐานแล้วไงประเด็นมึงไม่เคยเห็นน่ะทางฝั่งที่เขาแฉเขาเห็นหลักฐานไหมเขาเห็นหลักฐานแล้ว ดังนั้นฝั่งแฉเขาเห็นหลักฐานฝั่งนั้นเขาก็ต้องเชื่อว่าฝั่งนั้นถูกต้องกูเห็นหลักฐานฝั่งนี้กูก็ต้องเชื่อว่าหลักฐานฝั่งนี้ถูกต้องก็มันไม่ได้เป็นหลักฐานมันเอาหลักฐานมายันกันไม่ได้เพราะตอนนี้มันต่างคนต่างให้หลักฐาน ก็ต่างคนต่างมันให้ข้อมูลอ่ะ มึงจะมาให้มันเหมือนกันได้ไงคนแต่ละคนก็ต้องให้ข้อมูลที่เข้าข้างตัวเองใครจะมาให้ข้อมูลตรงทำร้ายตัวเองมึงว่าไหม เพราะฉะนั้นมึงบอกว่ามาทัวร์ลงกูอ้าวกูก็ฟังข้อมูลส่วนนี้มาแล้วทำไมมึงเข้าข้างฝั่งนู้นตอบกูหน่อยได้ไหมล่ะอ่ะตอบกูสิ ทำไมพวกมึงถึงเข้าข้างฝั่งนู้น เพราะเขาแฉ เขาเกลียดชังแฉแล้วต้องล่มจมต้องล่มสลายมึงพอใจในความล่มสลายของคนอื่นไง มึงพอใจในความล่มจมของคนอื่นไง นั่นแหละปัญหา แต่กูไม่ได้พอใจในความล่มจมของใครแม้แต่ฝ่ายของผู้หญิงที่เยอรมันกูก็ไม่ได้พอใจความล่มจมของเขา แต่กูเห็นหลักฐานฝั่งนี้กูก็พูดตามหลักฐานฝั่งนี้ถ้ากูเห็นหลักฐานฝั่งนู้นกูก็จะพูดตามหลักฐานฝั่งนู้นถ้ากูเห็นหลักฐานจากทั้งสองฝ่ายกูจะรู้ได้ว่าใครผิดใครถูก แค่นั้นเลย แค่นั้นเลยง่ายๆ ปัญหาคือทำไมต้องมีสีกาข้างกายสีกาข้างกายไม่ได้ผิดกฎหมายมึงตอนนี้เราคุยกันภายใต้กฎหมาย ถ้าแน่จริงมีสีกาข้างกายมึงก็ไปเอาเขาออกจากปาราชิกไปหาหลักฐานมาทำให้เขาออกจากความเป็นพระให้ได้ กูไม่ได้เชียร์เขามีสีกาข้างกายนะแล้วกูว่าไปแล้วด้วย กูว่าชัดเจนมากมึงรู้ไหมวันนี้คนในวัดนาหลายคนที่เป็นลูกศิษย์ในวัดนาหลายคนมาขอบคุณกูนะ หลายคน มาขอบคุณกูขอบคุณกูเพราะอะไร ที่อุตส่าห์ตำหนิ ที่ผู้หญิงเนี่ยอยู่ใกล้พระอาจารย์เกินไปควรจะต้องมีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงในเรื่องนี้ หลายคนขอบคุณกูเลยขอบคุณมากอยากพูดเรื่องนี้มานานแล้วไม่ได้พูดสิ ขอบคุณ กูไม่ได้เห็นด้วยกับการที่เอาผู้หญิงไปกูไม่ที่กูพูดในวันนี้กูไม่ได้เห็นด้วยกับผู้หญิงที่ไปอยู่ใกล้ชิดพระและพระไปอยู่ใกล้ชิดผู้หญิงแล้วภาพออกมามันอยู่ใกล้กัน กูไม่เลย ทำไมเพิ่งมาตำหนิก็กูไม่ได้ไปวัดนา กูทำไมกูจะมาตำหนิก็กูไม่รู้กูไม่รู้รายละเอียด กูจะไปเตือนเขาได้ยังไงกูไม่ได้อยู่กูไม่ได้เป็นคนวัดกูอยู่ข้างนอกวัดนาป่าพงเนี่ยกูนับจำนวนครั้งด้วยซ้ำที่ไปเนี่ย ตั้งแต่กูเป็นฆราวาสตื่นธรรมมาแล้วกูปฏิบัติธรรมมาเนี่ยกูไปวัดนาป่าพงมา2 ครั้ง แล้วมีปัญหาถึงไปนี่ครั้งล่าสุดครั้งที่3ตลอดระยะเวลา3 ปีเต็มมากูไปวัดนาป่าพงมาแค่4 ครั้งแล้วไปแบบเงียบๆด้วยซ้ำ แล้วกูจะเห็นหาอะไรสื่อในวัดกูก็ไม่เห็นกูก็เพิ่งมาเห็นพร้อมๆกับพวกมึงนี่แหละ กูจะไปรู้อะไรล่ะกูก็ได้แต่ถามรายละเอียดกูเรียกกูคุยกับพระอาจารย์กูคุยกับผู้หญิงกูคุยกับลูกศิษย์กูคุยกับทุกคนกูคุยกับทนายกูคุยเพราะกูอยากรู้ความจริงว่าอะไรยังไง กูก็เลยมาติตอนนี้ก็คงเพิ่งเห็นกูก็เพิ่งเห็นมึงก็มึงนี่เห็นนี่แหละมาตัดต่อมาอะไรกันมาอะไรกันอะไรต่างๆนานากูก็เห็นอ่ะมันไม่พอใจโลกวัชชะสังคมไม่โอเคกูก็เลยต้องตำหนิตีติงไปรายการแต้มต่อมาแล้วเหรอ ตอนนี้มีรายการแต้มต่อนะ ไปอัดรายการไว้รายการแต้มต่อ ช่อง5รายการแต้มต่อช่อง5อันนี้บิ๊กเต่าออกด้วย อาจารย์อัดเทปไว้เมื่อวานก่อน บิ๊กเต่าออกด้วยนะเนี่ยช่อง5ไปดูได้เลยเปิดดูทีวีได้เลยบิ๊กเต่าเขาออกด้วย มีบิ๊กเต่ามีอาจารย์มีแต้มมีรองแต้ม แล้วก็อีกคนนึงด็อกเตอร์อะไรสักอย่างหนึ่งที่อาชญากรรมอะไรอ่ะ ปีมีมันไม่ควรมันไม่งามก็ใช่ไง แต่มันไม่มีเมืองคนเขาจะเรียกกันมึงไปห้ามเขาไม่ได้มันเป็นคนเรียกถ้าพระเรียกเนี่ยเสียผิด พระไม่ควรไปเรียกแต่ฆราวาสอะไม่เขาจะเรียกกันมันเป็นเรื่องของเขามึงจะไปบอกไม่เหมาะไม่ได้สันดาน เหมือนคนมาบ้านกูเนี่ยเขาเรียกกันแม่ เธอเขาที่รักมันเป็นสิทธิ์ของเขามึงไม่มีสิทธิ์ไปสารแหน่เขาคนในวัดเขาเป็นฆราวาสด้วยกันเขานับถือศรัทธาเขาจะเรียกปีจะเรียกมีมันเรื่องของเขามึงอย่ามาพูดว่า ไม่เหมาะสมเหมือนมึงเรียกคนนู้นคนนี้ตามความพอใจมึงอ่ะมึงก็เรียกได้ แต่พระกับผู้หญิงนั้นไม่ควรมาเรียกกันแบบนี้ ใช่กูเป็นลูกศิษย์เพราะกูถือว่ากูศึกษาอยู่วัดนี้แต่กูไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับวัดกูแค่ศึกษามากูนับถือท่านเป็นพระอาจารย์ที่มีคุณูปการแต่กูไม่ได้ไปคุกคีอยู่ในวัด เพราะหลายอย่างที่ท่านทำกูก็ไม่ได้เห็นด้วย 100% หลายอย่างที่ท่านทำกูก็เห็นด้วยกับท่านหลายอย่างที่ท่านทำก็มีคุณูปการมาก เพราะฉะนั้นกูเลยไม่ได้เข้าไปยุ่งวุ่นวายกับท่าน เพราะฉะนั้นก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่ มึงอย่าพิมพ์ซ้ำมึงจะพิมพ์ซ้ำทำหอกหักอะไรเนี่ย และอีกอย่างเรื่องเสพเมถุนกูจะรู้ไหมล่ะกูไม่ได้ไปนอนเตียงเดียวกูไม่ได้ไปนอนห้องเดียวกับพระอาจารย์ท่านนี่กูไม่ได้ไปนอนห้องเดียวกับผู้หญิงคนนั้นนี่กูจะรู้ได้ไงว่าเขาไปมีหรือไม่มี กูก็ไม่ได้รับรองหรือกูไม่ได้คัดค้านว่ามีหรือไม่มี ก็แล้วแต่ไปหาพิสูจน์กูก็บอกว่าพิสูจน์มาสิ ก็ถ้ามึงมั่นมึงมั่นใจว่ามีมึงอย่ามาโจทย์กันเฉยๆสิมึงมาโจทย์ลอยๆแต่มึงไม่มีหลักฐานน่ะ มึงมีหลักฐานมึงเปิดออกมาเลย รอหาอะไรกันล่ะ จับเลยมึงไม่ต้องให้พระดีพระชั่วลอยนวลอยู่นานถ้าพระอาจารย์ท่านทำผิดจริงมึงรีบจับเลยมึงรีบเอาหลักฐานออกมาแฉแล้วตำรวจไปจับเหมือนสมัยพวกสมีที่ปาราชิกออกไปมีภาพมีวิดีโอนั่นแหละมึงเอาภาพไปเปิดเลยแล้วก็ชากออกมาจากวัดเลย จบไล่ออกจากวัดไปเลยจับสึกถอดพระเหลืองออกไปจะได้ไม่ต้องมีคนมากราบมาไหว้ในเวลานี้ ท่านบิณฑบาตทุกวัน ท่านยังสอนธรรมะทุกวันถ้ามึงมั่นใจว่าเขาปาราชิกจริงมึงไปเอาออกมาเลย จะได้ไม่ต้องมานั่งทำให้เสียไม่ต้องให้คนมานั่งไหว้ให้เสียมือ มัวจะไปใส่ร้ายกันอยู่ กูก็งง ปั่นกันนะมีหลักฐานหรือเปล่าว่ามันก็ดีแต่ปั่นว่าอยู่ใกล้ชิดอะไร นั่นมันเป็นความไม่เหมาะสม ไม่เหมาะสมสามารถแก้ไขได้ก็แก้ไขรักษาระยะห่างให้มากขึ้นแต่นี่พวกมึงมันไม่จบไงไม่เหมาะสมเสร็จแล้วมึงก็ไปกันต่อมีอะไรกันแน่ๆเลยไปกระซีกระซิกกันไปค่อนแขวะกันไปอะไรกันกูก็งงอะไรอย่างเงี้ย อะไรกัน มันไม่จบทั้งที่หลักฐานไม่มีแต่มึงปั่นกันมึงปั้นกันมันเป็นเรื่องใหญ่โตรวยขึ้นมาได้คงจะไปเปย์สาวเยอะมันไปอะไรกันจากคนขายกล้วยทอดสะพานลอยวันหนึ่งมารู้จักพุทธวจนะแต่จู่ๆก็รวยขึ้นมาเนี่ยมึงเจตนาชั่วชัดๆ ทั้งๆที่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงหรือไม่จริงเขาทำหรือไม่ทำเขาชั่วหรือไม่ชั่วยังไม่มีอะไรรู้สักอย่างหนึ่ง คำถามคือทำไมอ่ะทำไมมันถึงเป็นแบบนั้นวะกูงง ทำไมคนถึงมโนเพ้อพบกันได้ไปนะครับไม่มีสติสตังในการพิจารณาเลยเหรอ เกินไปกูว่า ถ้ามึงมีหลักฐานชัดเจนกูจะไม่ว่าอะไรเลยกูจะช่วยมึงด่าด้วยอ่ะ มันเห็นชัดเจนมันจะเก็บไว้ทำพ่อกูเหรอ ก็เหมือนตรวจสอบรัฐบาลไม่ได้มึงก็รู้ ทำไมตรวจสอบไม่ได้ มึงอย่ามาตอแหลอย่ามาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้ แล้วมึงตรวจสอบไม่ได้แล้วมึงรู้ได้ว่าเขาทำ มึงมีสิทธิ์อะไรไปกล่าวหาเขาถ้าในเมื่อมึงบอกว่าตรวจสอบไม่ได้ตรวจสอบไม่ได้มึงก็ต้องไม่มีสิทธิ์พูดมึงต้องเงียบปากไว้สิมึงจะมาพูดทำหอกอะไรอ่ะ ก็ในเมื่อมึงบอกตรวจสอบไม่ได้มึงก็ต้องนั่งนิ่งๆมึงไม่มีหลักฐานไปกล่าวหาเขาก็ฟ้องร้องมึงได้นะ กูจะบอกให้มึงการที่มึงไปกล่าวหาคนอื่นเขาทั้งที่เขาไม่ได้ทำแล้วมึงบอกว่าตรวจสอบไม่ได้ก็ไม่มีหลักฐานมันแอบทำมึงไม่มีหลักฐานไปกล่าวเขาเขาฟ้องร้องมึงได้นะ ใครจะด่าอะไรใครกูไม่ว่า หัดมีสติบ้าง มึงด่าพระอาจารย์คึกฤทธิ์กูไม่ได้ว่าอะไรมึงมีสิทธิ์ในการด่าแต่มึงมาด่ากูเนี่ยกูงงด่ากูเพื่ออะไรเพราะกูไม่ได้เป็นคนทำผิด ที่กูงงเนี่ยมาด่ากูเพื่อมาทัวร์ลงกูทำไมกูไม่ใช่คนผิดกูไม่ใช่ต้นเรื่องถ้าพระอาจารย์ผิดมึงก็ไปด่าพระอาจารย์ ถ้าผู้หญิงผิดมึงก็ไปด่าผู้หญิง มาด่ากูเรื่องอะไร กูงง
กดไปเรื่อยๆมันก็เลื่อนไปเรื่อย เนี่ย ข้างบนเนี่ยตรงเนี้ย เนี่ยข้างบนเนี่ย มีแล้ว
ทำไมพระถึงอยู่ใกล้ชิดผู้หญิงตลอดเวลามึงก็ไปถามท่านสิกูจะรู้กับมึงไหมกูจะรู้กับเขาไหมล่ะ มึงอยากรู้มึงก็ไปถามที่วัดอะไรเลยเข้าไปถามเลยไม่ต้องมาถามกูเพราะกูก็ไม่ได้อยู่ กูไม่ใช่คนในวัดมึงไปถามคนในวัดไม่ต้องมาถามกู
มาอย่าง ก็นี่ยังว่าอยู่นี่มีแค่นี้อ่ะ เนี่ยเรากดตัวเนี้ยตัวบน มันก็มีมันก็มาเป็นช่องไหนไม่รู้ มันไม่บอกมันไม่มีช่องห้าแล้วเดี๋ยวนี้
จะใกล้จะไกลอะไรกูจะไปนั่งตรวจสอบตรวจรู้ตรวจตาอะไรดูหาอะไรกูจะรู้เรื่องอะไรล่ะ กูไม่รู้เรื่อง
เขามี23
มาด่ากูเรื่องอะไรกูงงกูก็รู้เหมือนกับพวกมึงกูก็รู้ฝั่งหนึ่งมาก็มาพูดก็เหมือนนักข่าวรู้อ่ะมึง ทำไมมึงไม่ด่านักข่าวอ่ะ อ่ะกูมึงตอบกูหน่อยนักข่าวมาพูดยังไม่รู้ข้อมูลจริงด้วยซ้ำมึงนักข่าวนี้ยิ่งกว่ากูอีกนะไม่ได้ฟังจากปากด้วยซ้ำเอา ดูกระแสเขากระแสตอนนี้มีเรื่องอะไรเอกสารหลักฐานอะไรก็ยังไม่เห็นทำไมไม่ด่านักข่าวอ่ะมึงเย้ยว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 ดีใจอ่ะกูรู้มาบ้างกูมาเล่าให้มึงฟังมึงกับด่ากู แปลก แปลกมากเลยจริงๆ มาทัวร์ลงเฉยไหนๆทัวร์ก็มาแล้วยินดีต้อนรับทัวร์ทุกคนด้วยนะจ๊ะช่วยซื้อของกูด้วยจ้ะ ปักตะกร้าหน่อยแอดมิน กูจะขายทัวร์ให้กับกูจะขายของให้กับคณะทัวร์ คณะทัวร์อย่าเพิ่งไปไหนนะจ๊ะซื้อของกูด้วยจ้ะอุดหนุนของในตะกร้ากูด้วยจ้ะ แอดมินเริ่มปักของหรือยังจ๊ะ กำลังปักอยู่อ่ะ ช่วยซื้อของในตะกร้ากูด้วยจ้ะคณะทัวร์จ๋าไหนๆก็มาเที่ยวที่นี่แล้วนะกรุณาเมตตาฉันด้วยจ้ะ เมตตาฉันในการซื้อของด้วยจ้ะนี่จ้ะน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำ สับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานในตะกร้านะจ๊ะ อุดหนุนจ้ะไหนๆก็มากันแล้วมาดูคณะตลกมาดูการแสดงมาดูการละครแล้วก็ช่วยกรุณากูสาแสดง ราคะโทสะโมหะให้มึงฟังแล้ว ดังนั้นเวลานี้ช่วยกรุณาอุดหนุนของสินค้าขายด้วยจ้ะเดินออกจากโรงละครแล้วอย่าลืมนะจ๊ะคณะ ขายของบริเวณข้างทางกำลัง จำหน่ายของอยู่ ช่วยกรุณาซื้อของในตะกร้าด้วยจ้ะเร็วๆจ้ะ คณะทัวร์มาเร็วจ้าช่วยอุดหนุนสินค้าจ้าด้วยจ้าน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดพร้อมทานนะจ๊ะทุกคนกดในตะกร้าได้เลยจ้า วันนี้ทัวร์มาเยอะมากเลยนี่อย่าลืมกดนะจ๊ะอาศัยช่วงชุลมุนนี่แหละจ้าในการซื้อน้ำพริกขายน้ำพริกจากคณะทัวร์มึงอย่าเพิ่งมึงมาเฉยๆมึงควักตังค์ด้วยจ้า มาฟังเรื่องราวที่กูพูดมาฟังเรื่องราวที่กูด่าแล้วกรุณาจ่ายตังค์ด้วยจ้า นี่อุดหนุนจ้าทุกอย่างการแสดงฟรีหมดทุกอย่างเลยแต่อย่าลืมซื้อของจ้า ตะกร้าจ้าทุกคนน้ำพริกตาแดงแมงดาปลาย่างปลาร้าปลาทูปลาสลิดต้มยำสับปะรดอบแห้งมะม่วงอบแห้งหมูทอดแดดเดียวทอดเรียบร้อยแล้วพร้อมทาน กดในตะกร้าด้วยนะจ๊ะ ของกูอร่อยทุกอันมีอย.การันตีทุกอันจ้ะ